สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้นะคะเจนนี่ได้พาเพื่อนๆมาที่นี่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้ขึ้นเขาแล้วนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าเพื่อนๆนะคะ ที่มาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ถ้ามองหาที่พักอยู่นะคะ ที่นี่เลยค่ะสวนรินรดีนะคะ เป็นสวนนะคะ ที่เปิดให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้สามารถเข้าพักโดยที่ที่นี่นะคะ จะมีโซนให้ทั้งหมดถึงสองโซน คือโซนตึกใหญ่ตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆจะมองเห็นภูเขาได้อย่างชัดเจน แล้วก็ส่วนฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่เป็นหลังๆ เพื่อนก็สามารถเลือกได้เลยว่าชอบสไตล์ไหนนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างตัวตึกเนี้ยเพื่อนๆสามารถพักได้หลายคนเลยค่ะในตึกนะคะ แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องที่พักนะคะ ที่นี่ก็ถ้าเพื่อนๆมาถึงแล้วค่ะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งเครื่องดื่มมาทานได้นะคะ เพราะว่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนของกาแฟนะคะ ที่นี่มีกาแฟสดนะคะ มีสเต็กแล้วก็เมนูใหม่ของที่นี่ก็คือพิซซ่านะคะ แล้วก็มาดูด้วยนะคะว่าห้องพักที่เจนนี่ได้จองไว้ก็คือเป็นบ้านที่เป็นหลังนะคะ เขาเรียกว่าส่วนที่เป็นของ Garden View นะคะ บ้านที่เป็นหลังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ดิชี่แล้ว ปีนี้นะคะ ขึ้นเขาคิชฌกูฏนะคะ ถ้าจำเดี๋ยวเดี๋ยวเจนนี่ไปดูให้อีกทีนึงนะคะ ว่าเป็นช่วงวันไหนแต่จำได้ว่าน่าจะเป็นวันที่สองกุมภานะคะ เพื่อนๆพักที่ตัวที่เป็นตัวตึกอะค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นแบบว่า ตรงยอดเขาคิชฌกูฏได้เลยค่ะ เจนนี่จะพาเพื่อนๆมาแล้วนะ ไปดิชี่แล้ว ที่นี่นะคะจะเป็นสวนทุเรียนนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับ ได้รับแบบว่าเหมือนการเรียนรู้ในส่วนที่เป็นของสวนผลไม้ด้วยนะคะ ที่นี่ส่วนใหญ่เขาจะปลูกทุเรียน แล้วก็จะมีต้นของมังคุดด้วย ในช่วงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมานะคะ อย่างช่วงเดือน เดือนมกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็จะเริ่มเห็นดอกทุเรียน แล้วก็ผลมังคุดเล็กๆนะคะ ที่ออกมา ค่ะอันนี้นะคะเราจะมาที่ตัวตึกนะคะ จะเป็นส่วนของที่พักอ่าเมลเทนนะคะ ก็คือโซนนี้ก็จะเห็น วิวภูเขาได้อย่างชัดเลยนะคะ ถ้าบางคนนี่คือถ้าเขาจัดปาร์ตี้น่าจะมาติดต่อที่นี่ขอได้ค่ะ อันนี้คือจะเป็นห้องอะไรคะ
ห้อง
อันนี้พักได้กี่คนคะ
นอนได้สองคนค่ะ
อ๋อ ห้องนี้จะนอนได้สองคนนะคะ อันนี้นะคะเจนนี่ขอเขาเข้ามาถ่ายนะคะ เพราะว่าเจนนี่จองไว้เป็นหลัง อันนี้นะคะจะเป็นห้องที่นอนได้สองคนนะคะ อ่า ที่นี่นะคะจะเช็คจะเช็คอินได้ตอนบ่ายสองนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์ได้ ก่อนเที่ยงนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดไว้ให้นะคะ อาหารเช้า เริ่มเจ็ดโมงนะคะ ห้องพักตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ Garden View นะคะ ฝั่งโซนฝั่งนี้น่าจะเป็นโซน Garden View แต่ว่าถ้าห้องที่หันไปฝั่งนู้นจะเป็น จะเป็นภูเขานี่อะค่ะ อุ้ยแต่จริงๆตรงนี้ก็เห็นนะ เห็นภูเขาเหมือนกัน เออเห็นภูเขาเหมือนกัน คือฝั่งนี้เห็นได้ทั้งแบบสวนโอ้โหใหญ่มาก นะคะ แล้วก็จะเห็นภูเขาด้วยเช่นกันโอ้โหภูเขานี่รอบเลยนะ ตรงนี้ฟ้า บยาวไปถึงนู่นเลย โอ้ยตรงนี้มีความเป็นส่วนตัวนะ อ๋อ ส่วนตัวมาก โอเคอันนี้เป็นห้องต่อไปเป็นห้องเท่าไหร่แบบกี่คนนะคะ แบบสี่คนมาได้สี่คนเลยอ่ะแล้วสมมติมาเกินนะคะ เราสามารถ เสริมได้เหมือนกัน แล้วคิดค่าเสริมยังไงคะ คนละสองร้อยอ๋อ ก็คือที่นี่นะคะ ถ้าอันนี้เป็นห้องที่ห้องที่ใหญ่ขึ้น เตียงก็จะมีสองเตียงนะคะ คือสามารถพักได้สี่คน แต่ถ้าเพื่อนๆมาถึงห้าคนอย่างเงี้ยสามารถเสริมเตียงได้อีกเตียงหนึ่งนะคะ เป็นเตียงเสริมก็คือสามารถเพิ่มเงินอีกแค่คนละหลักร้อยนะคะ ตรงนี้ จะมีระเบียงให้นะคะ ก็เขาก็จะมีแบบว่าที่ตากผ้าให้ แล้วก็จะมีแบบว่า โต๊ะเก้าอี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนั่งดำดื่มช่วงเช้าๆนะคะ ตรงนี้ก็เห็นเขาเหมือนกันนะ เห็นทั้งเขาเห็นทั้งสวน ชอบนะ คือแบบว่าเราเขาก็แต่งสไตล์แบบเป็นสไตล์ loft ค่ะเฟอร์นิเจอร์ในนี้ก็คือเป็นเฟอร์นิเจอร์แนว loft ทั้งหมดเลยนะคะ แอบนั่งเตียง เตียงนิ่มอะเตียงนิ่มมากเลยอะ เดี๋ยวเราต้องไปดูห้องตัวเอง <laughs> อันนี้คือเรามาขอกระต่ายค่ะ ในห้องนี้นะคะก็นอกจากมีเตียงสองสองเตียงแล้วนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วยค่ะ ก็จะมีทีวี มีการน้ำร้อนนะคะ แล้วที่นี่ก็จะมีบริการของกาแฟแล้วก็ไมโลให้ทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในห้องน้ำเป็นอย่างไรนะคะ ห้องน้ำเนี่ยค่ะที่นี่กันนะคะก็จะแยกโซนนะคะ โซนอาบน้ำแล้วก็ โซนเอ่อ โซนอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ชักโครกใช่ไหมโซนชักโครกไว้อย่างเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปียกแล้วก็พื้นที่แห้งนะคะ แล้วก็ในห้องน้ำก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะที่นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็จะแยกโซนฝัก shower นะคะ ที่แบบว่าเป็นแบบข้างบน ที่นี่สะอาดมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่ามาที่สวนรินรดีนะคะ แล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอน อันนี้นะคะเราขึ้นมาข้างบนสุดของตัวตึกเลยนะคะ คือที่พักจะอยู่ที่ชั้นสองนะคะ แล้วก็ส่วนร้านอาหารนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้นหนึ่ง แต่อันนี้คือชั้นสาม ชั้นสามจะเห็นวิวที่ชัดมาก นู่นเลยเพื่อนๆเห็นอะไร โอ้โห สวนทุเรียนค่ะ แล้วก็เห็นเขานะคะ ตรงนั้นคือเป็นเขาอะไรอ่ะ เขาคิชฌกูฏแล้วแหละ เพราะว่าเรามาถึงขนาดเนี้ยคือเขาคิชฌกูฏแหละ แต่ถ้าเพื่อนมาช่วงกลางคืนน่าจะเห็นไฟที่เขาประดับนะคะ ประดับตอนขึ้นเขา โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยคือขึ้นมาชั้นเนี้ยนะ โอ้ ฟิลสุดๆ มีโต๊ะให้เลย พี่โต เจ๋งอ่ะเพื่อนๆบอกว่ามาสูดโอโซนที่นี่ได้เลยนะบรรยากาศดีมาก คือแบบที่พักหลักพันน่ะแต่วิวหลักล้านอ่ะ ล้านไม่ล้านดูสิของจริง วิวสวยมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเพื่อนๆได้มีการแบบว่า สูดออกซิเจนเข้าไปเต็มปอด เดี๋ยวเราต้องแอบไปดูห้องเราเนาะแต่ห้องเราอะรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่ชอบบ้านที่มีความเป็นส่วนตัวนะคะเดี๋ยวตามเจนนี่มานะคะว่าห้องของเจนนี่เป็นอย่างไร ค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนะคะตามเจนนี่เข้ามาเลยนะคะว่าที่พักของเจนนี่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างตามมาเลยค่ะ ทางเข้าอย่างที่บอกค่ะอยู่ใกล้ๆกับร้าน กาแฟของรินฤดีนะคะ อันนี้จะมีสามหลังใช่ไหมคะ อ๋อสี่หลังเหรอขอแก้นะคะมีสี่หลังไม่ใช่สามหลัง คือมี เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ ใช่ไหมคะ ค่ะ นี่เราได้ห้องแรกเลย โอเคค่ะ เราชอบตรงเนี้ยข้างหน้ามีชานด้วยอ่ะ นี่เลยเป็นห้องที่เจนนี่จองไว้นะคะเพื่อนๆเข้ามานะคะก็จะเจอห้องน้ำก่อนห้องน้ำก็จะคล้ายๆกับตัวตึกนะคะก็จะมีห้องที่อาบน้ำนะคะแล้วก็ห้อง เอ่อห้องอะไรนะห้องสุขภัณฑ์ที่เป็นแบบว่าชักโครกนะคะก็คือจะแยกโซนเปียกกับ โซนไม่เปียกไว้อย่างชัดเจนนะคะนี่เลยค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะมีลิ้นชักสำหรับวางกระเป๋านะคะแล้วก็ใส่ของได้เยอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ อุ้ยตู้เสื้อผ้าเขาใหญ่นะ มีไม้แขวนเสื้อด้วยเพื่อนๆไม่ต้องเอามา ข้างบนสามารถวางของได้เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะตู้เสื้อผ้าที่นี่เขาจะมีทั้งหมดสามลิ้นชักนะคะ ที่นี่การตกแต่งก็จะคล้ายๆสไตล์ loft เหมือนอย่างที่ตัวตึกนะคะแต่ว่าที่หลังเนี่ย บ้านที่หลังเนี่ยมันจะมีเตียงเล็กด้วยเห็นปะ เราถึงได้จองไงคือแบบว่าเตียงผู้ใหญ่ก็คือจะเป็นเตียงเราสำหรับแบบว่าผู้ปกครองที่มีลูกเล็กๆนะคะก็คือสามารถจองห้องเนี้ยหรือมากันสามคนเนาะเป็นเลขคี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจองพักได้เลย ใช่แล้วห้องนอนสบาย อ่านะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อนๆก็จะได้สัมผัสกับ ธรรมชาติ อย่างใกล้ชิดมากเลยนะคะเพราะว่าที่พักที่นี่นะคะจะอยู่กลางสวนเลยนะคะที่สวนที่จังหวัดจันทบุรีปกติแล้ว สวนเขาจะทำเป็นสวนทุเรียนนะคะสวนทุเรียนสวนลองกองแล้วก็สวนมังคุดโดยส่วนใหญ่ของจังหวัดจันทร์นะคะอย่างต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงต้นนี้นะคะก็จะเป็นลองกองนะคะส่วนต้นนู้นก็จะเป็นมังคุดนะอันนี้ลองกองนี้มังคุดนะคะ แล้วก็เลยไปข้างหลังนู้นนะคะจะเป็นทุเรียนที่เริ่มมี มีออกออกผลแล้วค่ะเล็กๆอะค่ะข้างหลังเลยนะคะ หากเพื่อนๆนะคะได้มีโอกาสมาที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อผลไม้เหล่านี้ได้ ถ้ามีโอกาสมาทำบุญนะคะที่เขาคิชฌกูฏนะคะ ก็แนะนำมาที่สวนรินรดีนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะราคาที่นี่นะคะ ราคา การันตีเลยว่าถูกมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่นี่มีบริการเครื่องดื่มและอาหาร นอกจากเพื่อนๆได้ทำบุญที่เขาคิชฌกูฏแล้วขากลับอะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำบุญที่วัดเขาสุกิมได้ วันนี้นะคะเจนนี่นะคะ ขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่ามาถึงเหนื่อยมาก ไว้คลิปหน้านะคะมาดูกันนะคะว่าเจนนี่จะพาเพื่อนๆไปที่ไหน วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ